กราบสวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมก๊องแก๊งอีกแล้ว ขณะนี้เป็น EP 2 ที่ท่านได้รับชมอยู่ เราได้ลงมาจากภูเก้าง้อมเรียบร้อยนะครับใครยังไม่ได้ดูกลับไปดู EP 1 ตอนนี้เราก็กำลังจะไปหาที่แคมปิ้งพักผ่อนหย่อนใจบรรยากาศเย็นเย็น ที่ไหน ที่ไหนดี ที่นี่ที่ไหน <laughs> ตอนนี้เรากำลังจะไปแคมปิ้งที่จังหวัดเลยนะครับเป็นภูเรือเนาะ อุทยานแห่งชาติภูเรือหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะเดินทางจากภูเก้าง้อมมาอีกประมาณ60 กิโลนะถึงจะถึงจุดกางเต็นท์ของเรา อันนี้ก็เป็นบรรยากาศข้างทางที่เรากำลังจะไปกันเนาะ คาดว่าเขาน่าจะให้กางเต็นท์แล้วเช้ามาเราจะเจอหมอกอันสดใส ไปกัน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ปั๊มน้ำมันนะครับเราจะเติมกันเป็นถังที่4รอบนี้เอาเป็น200แล้วกัน95 200ครับพี่ ควักตั้งมาหน่อย มา
เปิดเอามา
หมดแล้วมั้ง
รู้กับเธออะเธอเป็นคนใช้คนเดียวฉันยังไม่ได้ใช้เลยอเมซอนเขามีแยกน้ำเปล่าวะแต่ก่อน
น่าจะมี กันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้แวะกินข้าวมาโอ้ยไม่ไหว หิวมาก เดี๋ยวเราเดินทางกันต่ออีก23 กิโลเมตรนะครับเราจะถึงภูเรือจุดแคมปิ้งของเราวันนี้ เฮ้ยหนังท้องตึงหนังตาก็เริ่มหย่อน ไอ้ ไปกันรายงานผลจ้ารายงานผลตอนนี้เราก็เข้าใกล้อุทยานแห่งชาติภูเรือเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อีก5 กิโลเมตรเท่านั้น เฮ้ยแต่พอดี อะไรอยู่ข้างบนนู่นน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราจะแวะไหม หรือเราจะกางเต็นท์กันก่อน โอ้โห อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าอุทยานแห่งชาติภูเรือนะครับถ้าเพื่อนๆมาไม่ถูกก็ ปักหมุดใน Google Map ว่า อุทยานแห่งชาติภูเรือเดี๋ยว Google Map ก็จะพา มาหาท่านเองแล้วกัน โอ้ยทางขึ้น ลุยสูงจังเลย อันนี้เหมือนเป็นวัดหรือเป็นโบสถ์ คงไม่ใช่พวก ค่าย GMM Grammy หรอกนะ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าตอนนี้เราก็ ถึงหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วนะครับ อันนี้เป็นจุดทางเข้าของอุทยานเนาะ ป้ายเขาแจ้งบอกว่าอีก200 เมตรถึงด่านเก็บค่าบริการ กรุณาใช้เกียร์ต่ำ โปรดเตรียมเงินค่าผ่านทาง ไหนอะ รถจักรยานยนต์คันละ10 บาท รถจักรยานยนต์มินิไบค์คาร์ไบค์เราก็น่าจะ20 บาท อุทยานแห่งชาติภูเรือเรามาถึงกันเรียบร้อยแล้ว ต้องเก็บเท่าไหร่วะ ปั๊บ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  เลย พี่ตอนนี้ยังเปิดอยู่ไหมครับ
ปิดครับ
ปิดใช่ไหมกางเต็นท์ไม่ได้เลยใช่ปะ
ไม่ได้เลยครับ เที่ยวก็ยังไม่ได้เลย
อ๋อเที่ยวก็ยังไม่ได้เลย
ครับปิดการท่องเที่ยว3 เดือนครับ ปรับปรุงครับ
อ๋อ เอาไงนาทีเราไปกางเต็นท์ไหนนี่ ปิด
กางเต็นท์ มันก็มีตามรีสอร์ทนะครับครับกางเต็นท์
มาถึงอุทยานแห่งชาติภูเรือแล้วนะครับ แต่ <laughs> ไม่สามารถกางเต็นท์ได้เนื่องจาก อุทยานปิดเดี๋ยวเราไปหาจุดกางเต็นท์จุดอื่นกันเนาะ เฟล เมื่อกี้เราก็ลองได้สอบถามชาวบ้านแถวนี้นะครับเขาบอกว่าเข้ามาซอยนี้ แล้วก็เลี้ยวขวา <laughs> เลี้ยวขวาก็จะเจอบ้านหลังนี้ <laughs> เข้ามานี่เนาะ เอา ออกปากทางที่เดิม เลี้ยวขวา เดี๋ยว
เหนื่อยหน่อยค่ะ
ต้องหาจอดถาม <laughs> ออกมาที่เดิมเลี้ยวขวา
ที่บ้านเขา
นี่ปะ โอ้ย เอาไงกันนะ มันเข้าทางไหนอ่ะ อะไรอ่ะ
มาแล้วกัน เราต้องขี่วนถามชาวบ้านเขานะครับ ขออนุญาตไปถามพี่เขาดีกว่าขออนุญาตนะครับ
ปึ๊บ พี่ครับสอบถามหน่อยไอ้น้ำตกมันเข้าทางไหนอะพี่ อ๋อเข้าทางนี้ใช่ไหมพี่ ครับขอบคุณมากครับ
เราต้องขี่ถามข้างหน้าใช่ไหมเนี่ย เรามาตามหาน้ำตกกันน้ำตกน้ำตก เนี่ย เราต้องขี่ไป ไปดูข้างหน้ามีอะไรบ้าง อ๋อนี่ไงน้ำตกประบาประบาอุ้ยเจอน้ำตกแล้ว
ว้าวแนวบอกน้ำแดงไม่ดิ
ไม่แต่ไม่กล้าเล่น แต่มันน่าเล่นเฉย
เฮ้ย อ่ะเธอลง เรียบร้อยแล้วครับจูฮู บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้ย เป็น น่าจะเป็นน้ำตกของหมู่บ้านอะไม่น่าจะใช้อุทยานนะครับเพราะไอ้ตรงเนี้ย เจ้าของเขาบอกว่าสามารถกางเต็นท์ได้ เอ้ยไม่ใช่เจ้าของดิ คนแถวหมู่บ้านเขาบอกว่ากางเต็นท์ได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอยากกางตรงไหนกางเลย โอ้ย เราจะพาดูน้ำตกกัน โอ้ย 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 อุ้ย แบบ โคตรเสียวอ่ะ เดิน แล้วมันจะเดินลงไปข้างล่างได้นะครับ แต่ผมไม่เอาอะแลดูเหนื่อย เดี๋ยวดูทรงแล้วเรา น่าจะนอนพักผ่อนเอาแรงตรงนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงแล้วเราต้องไปหาจุดกางเต็นท์จุดใหม่ เพราะจุดนี้ห้องน้ำไม่สะอาด เพราะเรามีผู้หญิงมาด้วยครับแล้วก็เรา จะเล่นน้ำกันด้วยแหละแต่เราไม่สามารถเล่นน้ำได้เนื่องจาก น้ำแดงมาก โอ้ย โอเค เดี๋ยวค่อยว่าแล้วกันว่าเรา จะไปที่ไหนต่อ ลุยกันทั้งวันเลยวันนี้ Let's go ทางเราก็ไม่ได้กางเต็นท์กันนะครับ ตอนนี้เราก็ ย้ายจุด รู้ไหมทำไมถึงรีบฝนจะตกแล้วสุดท้ายกลายเป็น one day trip ขับรถไปกลับนะครับระยะทาง1,000 กว่าโล <laughs> เดี๋ยวหาตั้งหลักที่ปั๊มก่อนแล้วกันสุดท้ายอาจจะ นอนปั๊ม <laughs> แล้วค่อยๆทยอยกลับพัทยาทริปนี้ โอ้ยสบายตาย ไปกันโอ้ยตอนนี้ฝนก็ตกหนักแล้วครับผม เราจะถึงจุดนัดหมายแล้วไหมเนี่ย โอ้ยจะตาย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว ไป ตอนนี้เราก็ได้จุดกางเต็นท์ใหม่แล้วนะครับผมตอนแรกเรามีแผนว่าจะกลับไปกางเต็นท์ที่สระบุรีกันนะ แต่พอดีไปเจอจุดกางเต็นท์จุดหนึ่งที่เลย ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอ่ะมันชื่อว่าไฮตาก เพราะเราก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ตอนนี้เราไม่มีที่นอนครับเราต้องหาที่นอนที่อาบน้ำกันแล้วเราขี่อยู่ประมาณ740กิโลแล้วตอนนี้ <sighs> มันเหนื่อยนะครับถ้าเราต้องกลับไปกางเต็นท์ที่สระบุรีอีก400กิโลแล้วซึ่งมันตรงกับวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับวันนี้ซึ่งคนมันเยอะ มันไม่มีที่ไปถึงสระบุรีก็5 ทุ่มเที่ยงคืนเราไม่มีที่อยู่กันเนาะ เราก็จำเป็นดีกว่านอนปั๊มแล้วกันหาแถวนี้แหละ เดี๋ยวไปดูกันว่าไอ้ที่ชื่อว่าไฮตากไฮตากเนี่ยวิวจะดีขนาดไหนเพราะเราก็เขาเรียกว่า ปุ๊บปั๊บหาแคมป์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ตอนนี้เราก็มาถึงจุดแคมปิ้งเราเรียบร้อยแล้วนะครับ800 เมตร ข้างหน้านี้ มาดูจุดว่าโอเคหรือเปล่า เฮ้ยแต่เขาก็ลาดยางมาหมดเลยนะถือว่า ทางเข้าค่อนข้างดีเลยแหละ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้สิ บ้านไฮตาก <coughs> ขอโทษทีนะครับเราเรียกเป็นไข่หาก <laughs> ชื่อว่าไฮตากนะครับ ถนนเข้ามาเป็นยางดำเป็นลาดไม่ใช่คอนกรีตดิลาดยางหมดแล้ว ค่อนข้างที่จะสะดวกน่าจะเพิ่งลาดด้วยแหละ อ่ะ อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ ตอนนี้เราก็เข้ามาในหมู่บ้านไฮตากเรียบร้อยแล้วนะครับ เราต้องมาหาจุดกางเต็นท์กันอีกแล้ว ฮ่าทริปนี้ สุดยอดจริงๆ ไหน ตอนนี้เราก็อยู่ที่จุดกางเต็นท์ของเราเย็นนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไฮตาก ก็จะได้จุดสมาชิกของเราวันนี้ ปลอดภัยทุกลำ ตอนแรกก็คิดว่าจะมีกางแค่พวกเราเนาะ แต่ก็มีนักท่องเที่ยวคนอื่นเขาเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกัน บรรยากาศยามเย็นนะครับ ประมาณ 4 โมงเย็นตอนนี้ ไอ้สีขาวเนเจอร์ไฮจะเป็นเต็นท์เรา ส่วนไอ้เต็นท์กินพื้นที่นี้จะเป็น เต็นท์ของไอ้ ทัวร์ดัก ส่วนตรงนู้นก็จะเป็นสมาชิกของเรามี1มี2มี3ส่วนบ่าวแจ็คจะอยู่นู่น สัมภาษณ์หน่อยครับ ไอ้ที่ตรงนี้คุณซื้อที่ไว้แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ซื้อแล้วก็สร้างแลนด์มาร์คไว้เรียบร้อย
ปกติถ้าคุณนอนคนเดียวคุณแค่เต็นท์ขนาดนี้เลย
ใช่ครับ
<laughs>
ไปคนเดียวก็ขนาดนี้
มันไม่พอเหรอหรือว่าไง
ไป ฮะ
มันไม่พอนอนเหรอหรือว่าไง
มันไม่สบายใจครับ
<laughs> ไม่สบายใจใช่ไหม
เคยไปโดนแบบอึดอัดมาไม่สบายใจครับ ต้องภูมิใจครับเมียเต็นท์นี้เมียถอยให้ครับ
เมียถอยให้
ใช่
สุดยอดจริงๆวันนี้เราขาดอะไรนะ
เมียบอกมันเล็กไปจัดใหญ่ๆฮะ
ขาดน้ำอะไรวะเนี่ย
น้ำท่อม น้ำเก๊กฮวย น้ำท่อมมาพี่
เออ
เกือบเอาเกือบมาเถอะ
เดี๋ยวแป๊บนึง
เย็บตีนเอา
เอ๊ะทำไมมึงแอคจังวะ
เขาทำแลบอยู่
หนึ่งแคปชั่น
พวกเรานะครับต้อง ทำทุกอย่างยกเว้นหน้าที่ไปทุกที่ยกเว้นที่ทำงานนะครับผม
ตอนแรกกูเห็นหงอยเดี๋ยวขึ้นรูปตอนมัน <laughs> น็อกนะครับ พอเห็นสถานที่นี่โอ้โหคึกคักเลย
ไม่ไหวนักเรียน
หวยเป็นหมาป่วยเลยเฮีย
เนี่ยครับเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ยผมขี่ไปหมดแล้วรถผมอะไปได้หมดอะ
เหยียบมาหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วที่เหลือก็เหลือเหยียบรถมึง
ใช่
<laughs>
เกือบ
อ่ะทุกคนเสื้อ
หันหลังหน่อย อันนี้จะเก็บ โอ้ยต้องเก็บทุกจังหวัดเลยปะเนี่ย <laughs> ต้องเก็บทุกจังหวัดเลย
ไปทุกที่ยกเว้นที่ทำงานนะทุกคน
โอ้ย
ดีเด้อดีเด้อ
เรียบร้อยตอนนี้กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะหาอะไรกินกันเนาะ โอ้ย อากาศกำลังเย็นเลยอะ
ลุงเปลี่ยนกางเกงก่อนไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้ก็เป็นตอนเย็นนะครับบรรยากาศ
ถ่านถุงละ50 บาท
ไม่ผมฝากอะไรสักอย่างหน่อยกับกล้องหน่อย
ดาไอโอฝัก วลีเด็ด
ฝากถึงผู้ชายใจเกเรทุกคน
เอาฝากให้จบดิ
ทำไมวะ
ไม่เอาแล้วไปแล้ว
เอาเดินหนีเฉยเลยอ่ะฝากต่อ
อ้าว ไอ้เหี้ย หลอกให้น้ำไหลแล้วก็ไปเฉย
ป๊าด
อาหารยามเย็นเราก็
มึงลงไปซื้อถ่านของล่างเลยถ่านถุงละ 50 บาท
จะมี
แม่นปะ
นี่
นี่เดี๋ยว
หมูกระทะของเรา
เอาแป้นนี่แล้วเผาเฮทาน
แล้วก็
ป๊าดก็สิโพดสิโพเลยเว้ย
เก๊กฮวยเย็นๆหนึ่งแก้วยามเย็นของเราครับ
ถุงละ 30 แต่20กูก็ว่าแพงแพง
อะไรพี่
โอ้ยสุดยอด
มีให้ครับ
ข้างล่าง
น่าจะมีอยู่นะ มีตะเกียบปะ
มี
กินกัน
มั้งมีอยู่
มันท้าทายผมมันท้าทายผม
เอาแก๊สมาดิ
ขณะนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่มตรงเรากำลังทำหมูกระทะนะครับ
โอ้ยเอาแก๊สมา
อันนี้เราจ้างมือ
สมังเวท
<laughs> สมเวทก่อไฟ ค่าตัวเท่าไหร่เนี่ย
จิ้มจุ่มกันเลยมาค่อยสุกเร็ว
ฟรีพี่
ค่าตัว อีวัวไทยกินวัทันหมูค่าตัวเป็นล้านการกระทำแค่บาทเดียว
อันนี้เป็น ยุค 1.0 นะครับอันนี้ 4.0
ของมันต้องมีครับเอาแก๊สมา
แก๊สอยู่ไหนวะเธอแก๊สอยู่ไหนอ่ะ
ผมเห็นอยู่ในปิ๊บมันเลย วันนี้เราจะมาสาธิตการใช้แก๊สกระป๋องกันนะครับ
ครับทำยังไงครับ
อย่างถูกวิธี
เอาฮา นี่ครับอาหารมื้อเย็นหมูกระทะอีกแล้ว ตอนนี้เราและทีมงานก็ทำการแดกหมูกระทะนะครับอันนี้เจ้าของช่อง
ทั่
ทัวร์แดกแดก
วแดกดัก
ตัวแดกจวด
ไอคนทำยังไม่ได้แดกเลย
ตัวแดกจวด
ไอคนไม่ได้ทำอิ่มแล้ว
ทำสองคนเลย โอ้ย ปิดยังไงเนี่ย ปิดยังไงเนี่ย
วันนี้ 1 2 3 4 5 6 ชีวิต
ปิดยังไงเนี่ย
แต่พี่บ่าวนอนไปแล้ว บรรยากาศยามค่ำคืนนะครับ
กิน ไอตัวเอาช็อต
มืดไม่ต้องส่องอะไร
กินหมูกระทะไหมเดี๋ยวกูไปถ่ายให้
อยู่ที่เต็นท์เรานั่งกินหมูกระทะกันอยู่
ถ่ายกินหมูกระทะไหม
ไม่ต้องแล้วไอ้เหี้ย
ขอหนึ่งคำที่แบบ ยั่วๆอ่ะ
เรากิน
กินเพื่ออยู่เราสู้เพื่อตัวเอง
ไม่ต้องเป่านะนาที
ลิ้นยาวๆแบบ
เอาไม่มีมัน
เขาเอามาถุงแบบนี้เลยอ่ะ
เอ้เพื่อนนั่งไหน
สวัสดีตอนเช้าครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเวลาประมาณ6 โมงเช้าเนาะ บรรยากาศตอนเช้า อากาศเย็นมาก น่าจะอยู่ที่ 24 25 เพราะมันเย็นมากบรรยากาศ เสียดายเนาะวันนี้ไม่เจอ แบบทะเลหมอก มีแต่ตรงนู่น ทำไมไม่นอน ฮะ โอ้ยเดี๋ยวไปอาบที่บ้านทีเดียว เปลืองน้ำเขา โหผมไม่อาบน้ำมาถึงนี่เลยเหรอ ฮะ เออไม่ตั้งนาฬิกาตี 5ไม่รู้ไม่ได้ตื่นตอนตี 5มีเหรอไอ้เกตแม่งปิดอย่างเดียว นอนที่บ้านเปิดแอร์ไม่ดีเหรอฮะ เหมือนกันไหม ฮะ ไม่เหมือนไหมครับ <laughs> ตอนนี้เราและทีมงานก็พร้อมกันแล้วนะครับเตรียมตัว เดินทางกลับพัทยากัน ไปเด้อ บ๊ายบายลาก่อน น้องพี่กลับด้วยได้ปะ
ไม่ได้ฝากผัวมาด้วย
ตอนนี้ทางเราและทีมงานกำลังออกปั๊มนะครับ เดี๋ยวเราก่อนกลับบ้านเราจะไปแวะไอ้ตรงสะพานห้วยตองกันหน่อยเนาะ จะไปแวะถ่ายรูปกันที่นั่นเขาบอกว่าสวยไอ้ผมก็ยังไม่เคยมาเลยเนาะ ก็บางคนที่ไม่เคยก็เดี๋ยว เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากนะครับ ไปกัน ครับ ตอนนี้ทางผมและทีมงานก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างทางแวะกลับ อยู่ที่ห้วยอีตอง ไม่ใช่อีตองดิห้วยตองเฉยๆโอ้ยสภาพรถ อันนี้เราลุยฝนกันมา ผมนี่เปียกหมดเลยนะครับ <laughs> โอ้โห อันนี้เรายังไม่เคยมาแต่สะพานมันสวยมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นแผนที่อะไรวะ เที่ยวเพชรบูรณ์อย่างปลอดภัย เนี่ยแผนที่เผื่อคนอยากไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่นะครับ โอ้ยจุด สวยปะ บรรยากาศ ไปเดี๋ยวขอรีแลกซ์ร่างกายก่อนไม่ไหวเหนื่อยมาก ท่านผู้ชมเนี่ยผมโคตรชอบเส้นอย่างนี้เลยมันชื่ออะไรเนี่ย ถนนหมายเลข2275โอ้ยสวยอ่ะ โอ้โห สวยมาก ข้างในนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำแน่เลย อุ้ยข้างบนนี่ต้องเป็นอ่างเก็บน้ำแน่เลยเธอ ขึ้นไปดูปะ
อ่างเก็บน้ำเฉลียง กับ
วันนี้หน่อยครับ
ตกตาดทอง ถ้ำน้ำ
ทำไมอ่างเก็บน้ำแลดูสวยจังเลยอ่ะ
เราเห็นแบบไม่ได้ดูอ่ะ
เนี่ย ดูในแมป เนี่ยพี่ดูใน Google Map สิ
อ่างเก็บน้ำเสียบรับ แวะ
ดู
จะแวะเลย
อ่ะ ทางเข้ามันอยู่ข้างหน้านี่เองนี่ เนี่ยพี่ลองดูใน Google Map สิ
ไม่มีอ่ะทางเข้า
สะท้อนมันสะท้อน
ไปจอดรอข้างหน้ากันเลยปะ โอ้ยสวย ไอ้ตรงนี้เหรออ่างเก็บน้ำอ่ะ
ไม่ไงป้าย
เธอบาง อ่างเก็บน้ำคลองเฉียงลับนี่เหรอ ปิดอ่างเก็บน้ำเหรอ
ปิด เขาเขียนไว้ห้ามเข้า นู่นเนี่ยนะที่ไปนู่นน่ะไป
โอ้ จะเข้าอ่างซะหน่อยว้าย โอ้ยฝนตกแล้ว อันนี้ก็ขากลับแล้วนะครับ เราจะไปแวะ เขาใหญ่เที่ยงนะ แต่ตอนนี้ฝนลงหนักมาก โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยโอ้ยปิดกล้องก่อนแล้วกัน ไปกัน
มอไซค์ก็ได้อยู่
ตอนนี้เราก็เติมเป็นถังที่5แล้วนะครับถังสุดท้าย น่าจะถึงบ้าน
ต้องใช้แบบกินลงมาครับ
เติมถังเท่าไหร่
ไปทำกับพี่ ย้ายไปทำแผ่น แต่ก่อนจะทำที่นี่ตั้งแต่ก็ย้ายมาทำแผ่น
370 370ครับ วันนี้ค่าน้ำมันก็จะตกอยู่ที่ 1,100 1,200 1,300 1,470 บาท ไปกันรีแลกซ์ครับ ตอนนี้เราก็ออกปตท.อีกแล้ว ตอนนี้น่าจะก่อนยิงยาวกลับบ้านเราจะ แวะหาอะไรกินกันก่อน น่าจะถึงพัทยามี5 ทุ่มเที่ยงคืนแน่นอนนะครับ <sighs> เหนื่อย ไปกัน ตอนนี้ทางเราและทีมงานก็ได้แวะกินข้าวกันนะครับ พอดีพี่เขา เจ้าของร้านเขาขอถ่ายรูปด้วย ตอนนี้เราอยู่ไหนนะพี่
ลำนาลาย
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 แวะกินข้าวกันเดี๋ยวก็น่าจะเดินทางกลับกันแล้ว <sighs>
ถ้าเซลฟี่ก็มือไม่นิ่งมันถ่ายยากอะ
ตอนนี้ทางเราและทีมงานกำลังเดินทางกลับพัทยาแล้วนะครับ ไม่มีจุดหมายที่จะแวะนะครับ จะแวะอีกทีก็แวะปั๊มน้ำมันขี้เยี่ยวแค่นั้นแล้วนะจ๊ะ เดินทางกันยาวๆ อีก 290 กิโล ถึงตัวเมืองพัทยา
ขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกัน ฝากกดกระดิ่งกิ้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 ง